ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้มีมังงะเรื่องใหม่มานำเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ มังงะเรื่องนี้นะครับ ก็มีนิยายที่เขียนกันอยู่นะครับ ก็มีชื่อเรื่องว่าจอมโฉดแห่งโลกหน้านะครับ แต่ว่าในมังงะที่ลงใน YouTube ผมจะตั้งชื่อไว้ว่าราชันแห่งปีศาจนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าตอนอื่นๆเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถอ่านก่อนได้นะครับ ที่หน้าเพจแปลยันหว่างนะครับ หรือว่าไปอ่านนิยายนะครับ ที่ชื่อว่าจอมโฉดแห่งโลกหน้านะครับ เอาละครับ ก็เริ่มเรื่องกันเลยครับผม เปิดมาฉากแรกนะครับ ก็เอ่อปืนจ่อหัว <laughs> โอ้โห น่าจะเป็นฉากต่อสู้นะครับ ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าข้าจุนเซี่ย ผู้ที่ไม่มีใครกล้าต่อกรบนโลกใบนี้ จะต้องมาจบชีวิตลงที่นี่ เพราะมันสมควรจะเป็นสมบัติที่ถูกเก็บเอาไว้ การเอามันมาไว้ในครอบครอง ก็ต้องชดใช้หนักหน่อยแล้วนะ แต่ใครจะไปยอมตายกันทั้งแบบนี้กันเล่า ในฐานะตัวข้า นักฆ่าอันดับหนึ่งของโลก ราชันปีศาจที่สามารถช่วงชิงชีวิตใครๆก็ได้ อะ อะไรนะ นายน้อยถูกลอบโจมตีเมื่อคืน แม้ว่าเขาจะรอดมาได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ นายน้อยงั้นเหรอ ใครนะ แต่ข้าว่านะ มันคงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ไม่ว่านายน้อยเขาจะตื่นขึ้นมาหรือไม่ ตระกูลจุนก็กำลังตกต่ำอยู่ดี หลังจากรุ่งโรจน์มาถึงสองรุ่น แต่พอมาถึงรุ่นของจุนม่อเซี่ย ตระกูลจุนเหรอ พวกนี้พูดเรื่องอะไรกันนะ นายน้อย ตื่นแล้วเหรอจ๊ะคะ นายน้อยอะไรกัน นี่ข้ายังไม่ตายเหรอ เฮ้ออ้อ ทายาทรุ่นที่สามของตระกูลจุน จุนม่อเซี่ย เกิดในตระกูลแม่ทัพแห่งอาณาจักรเทียนเซียง ปู่คือจุนซ่านเทียน ดำรงตำแหน่งแต่ยุคกล้วยไม้โลหิตรวมถึงผู้นำทหารกองกำลังหนึ่ง พ่อของเขาจุนอยู่หุยเป็นแม่ทัพของอาณาจักรตายในสนามรบเมื่อสิบปีก่อน เขามีพี่ชายสองคน จุนม่อโจ จุนม่อหยู ทั้งคู่ตายในสนามรบเมื่อสามปีก่อน อาสามของเขาจุนวูยี่ถูกลอบทำร้ายในสนามรบเมื่อสิบปีก่อนจนต้องพิการ ด้วยเหตุนี้เองตระกูลจุนจึงกำลังตกต่ำลง ทายาทที่เหลือของตระกูลจุนมีแค่จุนม่อเซี่ย แต่ตัวเขาไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับตระกูลเลย เขามีชื่อเสียงในฐานะสุดยอดคนเสเพแห่งอาณาจักรเทียนเซียง ข้ายังไม่ตายเหรอ แล้วเกิดใหม่ในร่างกายใหม่งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เรียกว่าโชคดีแล้วจะเรียกว่าอะไร ดูเหมือนนี่จะเป็นบุญที่ข้าสะสมไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะ มันคงจะมากจนนับไม่ถ้วนละมั้ง อืม โอเค ยังเป็นผู้ชาย เสียงก็คมเข้ม ไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าข้าไปเกิดในร่างกายผู้หญิงเข้าแล้วนะ แต่ต้องยอมรับเลยว่าชายคนนี้ดูดี ดูบอบบาง แล้วก็สวยงาม แต่เหมือนผิวจะซีดเหมือนผู้หญิงไปหน่อย แม้เส้นลมปราณของเจ้านี่จะอ่อนด้อย ไม่มีกล้ามเนื้อ ข้อต่อก็ไม่ดี แต่ตราบใดเส้นลมปราณไม่แตกซ่านภายใน สามถึงห้า ปี ข้าจะกลับไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกอีกครั้ง เพื่อนยาก เจ้าพาข้ามาที่นี่งั้นเหรอ ถึงแม้ข้าจะข้ามมิติมา แต่เจ้าก็ยังเป็นของชาวจีนอยู่ พวกต่างชาติเอาไปไม่ได้หรอก นายน้อยขอรับ ท่านปู่ท่านเรียกพบ พบข้างั้นเหรอ ทำไมข้าต้องไปเพียงเพราะเขาอยากพบล่ะ เขาคิดว่าข้าเป็นหลานเขางั้นเหรอ เอ๊ะ ข้าอยู่ในร่างหลานเขานี่นะ จินม่อเซี่ย อายุ สิบหก ปี ทายาทที่เหลือเพียงคนเดียวของตระกูลจินแห่งอาณาจักรเทียนเซียง ทุกๆวันเอาแต่ทำตัวเสเพ ไม่มีความหมายอะไรที่จะมีชีวิตอยู่ ไม่แปลกใจเลยที่ข้าเกิดใหม่ในร่างเจ้า ชื่อเล่นของข้าคือราชันปีศาจ ชื่อของข้าคือจินเซี่ย แต่ชื่อของเจ้าคือจินม่อเซี่ย ไม่คิดว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญงั้นเหรอ นี่ก็เหมาะสมกับเจ้าแล้ว เจ้าเป็นพวกคนเสเพ คนประเภทที่ข้าเกลียดที่สุดแล้วนะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าตกเตียงเมื่อคืนนี้ เจ้าถูกลอบทำร้ายงั้นหรือ จวินซ่านเทียน เกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่ไต่เต้าจนได้เป็นแม่ทัพตั้งแต่วัยหนุ่ม พวกเขาคว้าชัยชนะไปทั่วทุกทิศ ศัตรูต่างก็หวาดกลัวเขา ไม่ใช่แค่เพียงความสามารถในการควบคุมกำลังทหารและความรอบรู้ แต่เขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง หนึ่งในไม่กี่คนในอาณาจักรเทียนเซียง เขาเป็นคนมั่นคงและแน่วแน่ ฮะ ข้ากำลังคิดว่าทำไมข้าถึงได้มาเกิดใหม่ในร่างนี้ กลายเป็นว่าเจ้านี่ตกเตียงตอนที่กำลังหลับแล้วก็ตาย ตลกสิ้นดี เจ้ายิ้มอะไรเนาะ ไอ้หลานโง่ เจ้าไม่ได้รู้เลยว่ามีคนลอบโจมตีเจ้าเมื่อคืนนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะการปกป้องของข้า เจ้าคงได้ลงนรกไปแล้ว แบบนี้นี่เอง เจ้าเรียกมันว่าการปกป้องงั้นเหรอ หลานของเจ้าลงนรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณการปกป้องของเจ้านะ หืม เจ้านี่ดูสงบไปนะวันนี้ เมื่อก่อนถ้ามันรู้ว่ามีใครลอบสังหารมันกลางดึก มันยังใจเย็นได้งั้นเหรอ เจ้านี่ดูต่างไปจากเดิมเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่ง การหมั้นระหว่างเจ้ากับองค์หญิงหลิงเมิ่งถูกยกเลิกแล้ว เจ้าต้องไม่ไปเกี่ยวข้องกับเธออีกในอนาคต ตกลง ข้ารับทราบแล้ว อย่างที่คาดไว้ ให้หลานโง่นี่ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันสนใจองค์หญิงมาตลอดไม่ใช่เหรอ การตกเตียงทำให้มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เอาละ กลับไปซะ เพิ่มคนคุ้มกันให้กับหลานข้า ทั้งกลางวันและกลางคืน ต้องไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้ามีใครลอบเข้ามา สังหารทันที ข้าจะดูซิว่าใครกล้าแตะต้องหลานชายของข้า จุนซ่านเทียน นักฆ่าอะไรกัน ไม่มีใครเข้าใจความหมายของมันงั้นหรือ มือแห่งความมืดที่สามารถช่วงชิงชีวิตผู้คน นักฆ่าต้องทำให้การฆ่ากลายเป็นความงดงาม เจ้าจงจดจำเอาไว้ นักฆ่านะ ไม่ต่างกับศิลปินที่รังสรรค์ผลงานศิลปะ ตราบใดที่จะเป็นนักฆ่าจะต้องเข้าใจถึงศิลปะ มีแค่เข้าใจมันเท่านั้น ถึงจะสามารถไต่เต้าไปสู่จุดสูงสุดของนักฆ่าได้ เป็นเพียงแค่ขยะที่เกิดในตระกูลที่ดี ก็แค่กินให้อิ่ม และนอนรอสิ้นอายุขัย เป็นแค่ทายาทรุ่นสอง เจ้าผิดแล้ว เจ้าคิดยังไงถึงได้กล้านับตัวเองเป็นทายาทรุ่นสอง ข้าคือทายาทรุ่นสอง ส่วนเจ้าน่ะ เป็นทายาทรุ่นที่สาม อาสาม ฟินวูยี่ อดีตแม่ทัพใหญ่ หลังจากรบในสงครามเมื่อสิบปีก่อน และได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้มีชีวิตรอดมาได้ แต่เขากลายเป็นคนพิการ อาสาม หายากนะที่เจ้าเรียกข้าว่าอาสาม เจ้าดูอึมครึมกว่าปกติ เจ้าอยากเป็นทายาทรุ่นสองงั้นหรือ อาสาม ท่านล้อข้าเล่นแล้ว ท่านคือทายาทรุ่นตัวจริง หลานของท่านคนนี้มีความสุขแล้วที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายในฐานะทายาทรุ่นสาม อืม ทำไมไอ้เด็กนี่ถึงดูต่างไปวันนี้ ถึงแม้จะยังฟังดูไม่เข้าท่าเหมือนเดิม แต่ปกติมันจะหยิ่งยโสกว่านี้ไม่ใช่หรือ แต่ว่านะอาสาม ถ้าหากท่านยอมเป็นร่มเงาให้ข้าแล้วก็ ข้าก็สามารถเป็นทายาทรุ่นสองได้อยู่นะ หมอเสีย เจ้าก็รู้เกี่ยวกับขาของข้า เจ้าคิดจะเยี่ยวโมโหอาสามของเจ้าอีกแล้วงั้นหรือ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่ง หากผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆโดเนทผู้แปลด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจผู้แปลด้วยละกันนะครับผม ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆ มังงะสนุกๆมาให้ได้อ่านนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดี